แต่ว่ามันสนุกเหลือเกิน พี่สามารถอีกสักทีหนึ่ง
ครับผม
คอมเมนต์หน่อยเป็นไง
ยังประมาทไม่ได้ครับคู่นี้
ถ้าเป็นพี่มาศบอกผมไม่แลกดีกว่า พอแลกมันมีโอกาสโดนน็อกได้ชนะน็อกเขาได้เอ้า
โอ้ยโอ้ย มีศอกกลับด้วยครับเครก ดิคสันแม่เกินบรรยายจริงๆครับ โอ้โหอย่างที่สามารถพยัคฆ์อรุณเรียนไว้ครับนาทีนี้ประมาทชาวต่างชาติไม่ได้แล้วครับ
ประมาทไม่ได้จริงๆครับอาวุธหนักแรงแต่ว่าหัวใจครับ พงศิรินี่มันหัวใจเกินร้อยอยู่แล้วครับ
ปกติพงศิริต่อยมวยลักษณะที่อยู่แล้วนะครับ
แตกยับทั้งคู่แล้วนะครับ
วันนี้ต่อยโหดอยู่
ฮะ เครกก็แตกแล้วครับพี่มาศครับแตกทั้งคู่แล้วครับ
ต่างคนต่างแตกครับอ้าวนี่
วันนี้ไม่ต้องห่วงครับทีมแพทย์พยาบาลมาพร้อม
โดยปกติของพงศิรินี่เป็นมวยทรหดอยู่แล้วครับ
ก็เอาละครับกรรมการโอ้โห
ต่างคนต่างแตกครับ
ต้องให้ หมอสนามครับทีมแพทย์ ไปดูแผลแตกครับโอ้โหเวอร์ครับ คิ้วซ้าย เครก ดิคสันครับ เดี๋ยวดูไทยด้วยครับแม่ ดูสองฝ่ายเลยพี่หมอ อย่าเพิ่งลง